สวัสดีครับ ผมพวกเรา Bodyslam ครับก็ใกล้จะปิดทัวร์แล้ว พวกเรา Bodyslam อยากจะขอบคุณ แฟนๆ ทุกคนนะครับที่ตลอดเวลา สอง ปีกว่าเกือบสาม ปีที่ผ่านมากับอัลบั้มครามชุดนี้นะครับ ก็ทุกคน ก็ได้เดินทางมาให้กำลังใจเราทั้งใน Concert เล็ก Concert ใหญ่ ตามผับหรือว่าที่ต่างจังหวัดในกรุงเทพอะไรก็ตามนะครับ ก็เรารู้สึกว่า เราอยากจะขอบคุณทุกคน เราอยากจะ พบกับทุกคนอีกครั้งหนึ่ง เนื่องในโอกาสที่เราจะ ปิดทัวร์ในครั้งนี้นะครับ ก็คิดว่าอยากเจอกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งในในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับที่ Muse ยังไงก็ อยากจะไปเจอกับทุกคนได้ ถ้าใครว่างหรือว่าใครอยากจะมาร่วมทำบุญกับพวกเราในวันนั้นนะครับ เจอกันได้ที่งานในวันนั้นครับผมสำหรับ พี่ๆน้องๆนะครับที่อยากจะมาร่วมงานในวันนั้นยังไงก็ติดตามรายละเอียดได้ทาง bodyslam band dot com นะครับ bodyslam band dot com ก็ ลองเข้าไปดูรายละเอียดว่าจะทำยังไง หรือว่าจะมีกิจกรรมอะไรในวันนั้นน่าสนุกบ้างยังไงอยากให้ทุกคน ลองเข้าไปดูก่อนครับผมก็สำหรับในวันนั้นนอกจากกิจกรรม นอกจากดนตรีที่ทุกคนจะได้เจอกับพวกเรา Bodyslam ในวันนั้น ก็อีกอย่างหนึ่งที่เรา ได้ทำร่วมกันแน่ๆในวันนั้นก็คือเราจะ มีการ ทำบุญด้วยกันเพื่อหารายได้แล้วก็มอบสิ่งของที่จำเป็นให้กับ น้องๆที่บ้านนนทภูมินะครับน้องๆบ้านนนทภูมิเป็นน้องๆที่อาจจะมีความพิการมีความเป็นเด็กกำพร้าเนาะแล้วก็ต้องการความช่วยเหลือ จากพวกเราก็ยังไงในวันนั้นทุกคนก็จะได้ทำบุญด้วยกันด้วยใครมีกำลังเท่าไหร่ใครมี สิ่งของที่อยากจะบริจาคก็ เราจะรวบรวมกันในวันนั้นเพื่อมอบให้น้องๆต่อไปนะครับผมแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่ที่เราคิดจะทำขึ้นมาสำหรับในวันนั้นก็คือเราจะมีการ ประมูล
ประมูล
เครื่องดนตรีที่เราใช้ตลอดทัวร์ Concert สิบปีที่ผ่านมาซึ่งแต่ละคนก็นำของส่วนตัวเครื่องดนตรีส่วนตัวมา
ครับผม
แตกต่างกันไปแตกต่างในเรื่องของชนิดแล้วก็
อ่า ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์ของแต่ละอันครับอย่างพี่ยอดนี่เอา
สายกีตาร์
สายหนึ่ง
ของผมก็เอากีตาร์
ที่เล็ก
Schecter ครับ ซี วัน Elite เป็นซึ่งเป็นมันเหมือนเป็นภาพแรกของผมเลยในในในการเข้ามาอยู่บอดี้สแลมครั้งแรกๆครับ จริงๆก็ ขนลุกเลยเสียดายเหมือนกันเพราะว่ามันรู้สึกผูกพันกับตัวนี้มากว่าเราเราเล่นมัน
ก็ประมูลเองเลยพี่เดี๋ยว
คือมันมันมันเริ่มกันมาเหมือนเหมือนเริ่มมาด้วยกันอย่างเงี้ยใช่กับกีตาร์ตัวนี้ก็ยังไงก็อยากให้ ช่วยกันประมูลเนี่ยเอาไปทำบุญด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกีตาร์ตัวนี้ด้วยเลยนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ ที่ใช้ในชุดชุดล่าสุดเลยครับผม ใช้ทุกงานเลยครับเอฟเฟกต์ชุดนี้ก็ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ
ราคาราคาเริ่มต้นก็เดี๋ยวลองไปดู
พี่โอมนะครับ ราคาใช่เดี๋ยวติดต่อเดี๋ยวดูรายละเอียดทางเว็บไซต์อีกทีครับ
ครับสำหรับของผมนะครับก็เป็นคีย์บอร์ด Korg Xtreme นะครับ ตัวที่
สตรีม
อ่า Extreme ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ตั้งแต่ Concert Save My Life นะครับ ซึ่งเป็นงานแรกของผมกับ Bodyslam เลย แล้วก็ไม่ <laughs> แล้วก็ใช้อัดเสียงในชุด Save My Life แล้วก็ชุดครามนี้ด้วยนะครับ ประวัติศาสตร์ค่อนข้างจะยาวนาน
โหงี้ต้องแย่งกันมากแน่เลย
ไม่ไม่แล้วแล้วพี่เอาคีย์บอร์ดไปประมูลแล้วพี่จะใช้อะไรก็ไม่ใช้แล้ว
ก็ไม่ต้องใช้คีย์บอร์ดก็ไม่ต้องเฮ้ยยังยังอยู่มีอีกตัวหนึ่ง
อ๋อครับผม
ครับผม Korg Xtreme นะครับ ก็
ใช้ในงานไหนนะพี่
ใช้ในครามด้วย
ครับโอ้
อ่า Live in Kram Everybody Slam แล้วก็ Save My Life นะครับ ก็เป็นตัวรักมากอีกตัวหนึ่ง
ปิดครับ
เป็นตัวนี้นะครับ อ่าสำหรับผมเป็นเบส Streamer Stage ทู นะครับ ก็พี่เอาไหมครับ ผมขายต่อ เป็น Streamer Stage ทู นะครับ ที่ใช้หลักๆก็คือ Concert Save My Life แล้วก็ใช้ทัวร์กระหน่ำมากตัวนี้ประวัติศาสตร์เยอะมาก ใครได้ไปนี่ อ่ารักษาดีๆนะครับ
เอารถมา
อ๋อไม่ใช่ครับเอาเอาซัน
ยางเก่าที่ดิฟแล้ว
อืมเป็น snare signature ใบแรกของผมครับ มีสิบใบในโลกครับ
โอ้
อันนี้เป็นหนึ่งในนั้น โอ้
ย
ทำแค่สิบเอ็ดใบนะครับ
อันนี้เป็น snare ที่ใช้ในงาน Concert นั่งเล่นนะครับ เราก็ใช้ยาวมาเรื่อยจนถึงถึงจะปิดทัวร์ก็ใครได้ไปก็รักษาดีๆครับ เหมือนกันครับ ครับผม
ครับของผมก็เป็นกีตาร์เอ่อ Fender นะครับเป็น Tele หัวโตนะครับก็เอ่อใช้ใช้ในเอ่อ Everybody Slam ครับก็เป็นเป็นเป็นทรงที่เป็นตัวที่รักเหมือนกันก็อยากให้ทุกคนมาช่วยกันทำบุญแล้วหวังว่าคงได้พบกันแล้วเจอกันครับ
ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย